ต้องบอกว่าน้องล้นฟ้าค่ะ ดีกรีตัวตึงเวทีประกวดนางงามเด็ก TEST UNIVERSE เซอร์ไพรส์มากจริงคุณผู้ชมค่ะที่แท้น้องเนี่ยเป็นหลานคนดังระดับประเทศเลยค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะทำให้หลายคนเนี่ยจับตามองอย่างมากเหมือนกันค่ะ ก็คือความโดดเด่นของน้องล้นฟ้านะคะ หรือว่าน้องวรทัยแสงพรศรีอรุณค่ะ สาวน้อยอายุเพียงเจ็ดขวบเท่านั้นนะคะ มากความสามารถพูดจาฉะฉานน่ารักด้วย แล้วน้องเองค่ะเป็นหนึ่งในผู้เข้าประกวดนางงามเด็ก TEST UNIVERSE นะคะที่ต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์มากๆเลยก็คือน้องล้นฟ้านางงามเด็กคนนี้ค่ะ เป็นหลานของคนดังระดับประเทศเลยนะคะโหเบอร์ต้นๆเลยแหละค่ะ โดยต้องบอกว่าทีมข่าวไทยนิวของเรานะคะ แอบไปล้วงไปลึกมาค่ะ จนทราบมาภายหลังนะคะ ว่าน้องล้นฟ้าเนี่ยเป็นหลานแท้ๆของลีน่าจังจันจาค่ะ หรือว่าลีน่าจังนี่แหละค่ะ ผู้ที่ต้องบอกว่าโอ้โหคร่ำหวอดในวงการบันเทิงแล้วก็วงการการเมืองมาอย่างยาวนานนะคะ ทางนี้ค่ะลีน่าจังเนี่ยก็มีการออกมาเปิดเผยกับทีมข่าวไทยนิวส์นะคะ บอกว่าน้องล้นฟ้าเนี่ยคือเป็นหลานเป็นหลานของแกเองเนี่ยเขาบอกว่าสงสารมันอยากจะให้ผู้ใหญ่เนี่ยมอบโอกาสอยากให้ผู้ใหญ่ใจดีมอบโอกาสให้กับน้องนะคะ น้องเองจะได้มีรายได้ อยากจะให้น้องเนี่ยส่งตัวเองเรียนเพื่อเอาเงินเนี่ยไปเป็นทุนการศึกษาอย่างเงี้ยค่ะ นอกจากนี้นะคะน้องล้นฟ้าเองเนี่ยก็ยังมีพี่เลี้ยงคนสวยอย่างอายกัญญาลักษณ์นะคะ คือต้องบอกว่าเธอเนี่ยเป็นรอง Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสอง หรือว่า Miss Universe Thailand สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นแหละค่ะ คือมีการช่วย train น้องล้นฟ้าด้วยสำหรับการประกวดในครั้งนี้นะคะ อย่างไรก็ตามค่ะสำหรับน้องล้นฟ้าเองนะคะ เธอเนี่ยเป็นเด็กที่มีความสามารถในการแสดงออกค่ะ ถ้าหากว่าได้มง Universe เด็กนะคะ แน่นอนค่ะว่าน้องเนี่ยพร้อมที่จะทำงานออกงานอีเวนต์โชว์ตัวสวยๆ ซึ่งในการประกวด Miss Universe เด็กครั้งนี้นะคะ น้องล้นฟ้าหลานสาวลีน่าจังค่ะ เป็นผู้เข้าประกวดหมายเลขห้านั่นเองคุณผู้ชมค่ะ ใครที่เห็นแววน้องแบบนี้แล้ว ชื่นชอบน้องก็อย่าลืมส่งกำลังใจให้น้องเยอะๆนะคะ